ปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุคติยันติ
จังหวัดร้อยเอ็ด จัดพิธีเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ ปี 2568 วันที่ 17 กันยายน 2568 เวลา 9:30 นาที ณ วัดวิมลนิวาส ตำบลเหนือเมือง อำเภอเมืองร้อยเอ็ด นายชัชวาล เบญจสิริวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานพิธีเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพครบ100 ปี โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ ศาล ทหาร ตำรวจ นักเรียน นักศึกษา และพุทธศาสนิกชนเข้าร่วม ซึ่งได้รับความเมตตาจากพระครูวิมลบุญโกศล เจ้าอาวาสวัดวิมลนิวาส เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ โดยในพิธีมีการเทศนาธรรม เพื่อให้ผู้เข้าร่วมได้ซึมซับหลักธรรมคำสอน รวมถึงเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ และพระราชกรณียกิจที่ทรงบำเพ็ญประโยชน์แก่ประเทศ ทั้งด้านการแพทย์ การศึกษา และการพัฒนาสังคม ซึ่งเป็นแบบอย่างที่ควรค่าแก่การน้อมนำปฏิบัติ และมุ่งหวังให้ประชาชนได้ตระหนักถึงพระเมตตาธรรม และพระราชจริยวัตรอันงดงามของพระองค์ พร้อมทั้งร่วมกันสืบสานเจตนารมณ์ในการพัฒนาสังคม